วันนี้นะครับ เดี๋ยววันนี้จะมาดูสั้นๆ นิดหนึ่งกับโหมดใหม่ของ ChatGPT เราเรียกว่า Learning Mode นะครับ เวลาเริ่มใช้เมื่อคุณเข้า ChatGPT ปุ๊บเนี่ยนะครับ ตรงเครื่องหมายบวกตรงนี้เนี่ย เราสามารถจะคลิกขึ้นมาแล้วมันจะมี Study and Learn นะ อันนี้ก็จะเข้าสู่โหมดที่ให้ AI สอนเริ่มต้นนะครับ เดี๋ยวผมทำตัวอย่างให้ดูสั้นๆ ผมบอกให้เขาว่าอยากเรียนการสื่อสารกับ AI นี่คือสิ่งที่ตอบนะครับ เขาก็แจ้งมาว่าคำถามแรกที่เขาจะถามเนี่ยลักษณะนี้จะเป็นลักษณะคำถามตอบเหมือนคุณมีติวเตอร์ส่วนตัวนะครับ เขาก็เริ่มถามว่าคุณอยากเรียนการสื่อสารกับ AI เนี่ยในมุมไหน แบบทั่วไปแบบมืออาชีพหรืออยากเชิงลึก สิ่งที่ผมจะตอบก็คือ เริ่มจากการใช้งานง่ายๆ แบบทั่วไปเขาก็เริ่มละเริ่มบทสนทนาเริ่มจากการใช้งานทั่วไปก่อนนะครับ เหมือนคุยกับผู้ช่วยนี่เขาก็ปูพื้นฐานมาว่าสิ่งที่คุยกับ AI เหมือนกับคุยกับคน ไม่ต้องใช้ภาษายากแค่ชัดเจน อันนี้จะเริ่มเป็นการ training ละและเริ่มบอกกรอบของการใช้อธิบายสั้นๆนะครับ แนวคิดเสร็จเรียบร้อยเขาก็ลองมาเริ่มจากการให้ฝึก อันนี้เป็นการฝึกเลยนะทำงาน doing by learning เลย เขาก็บอกว่าให้ลองเขียนคำถามที่เนี่ยอันเนี้ยเขาจะเริ่มสอนคุณละ เขาก็จะบอกให้คุณเขียนคำถามที่คุณอยากรู้ในเวอร์ชันง่ายๆนะเรื่องของหัวข้อคือกาแฟคืออะไร ผมก็เขียนไปว่ากาแฟคืออะไรทำอะไรได้บ้าง มีประโยชน์และประโยชน์ของกาแฟ นี่คือสิ่งที่เขาประเมินผมนะ ใช้คำว่าประเมินก่อนเขาก็จะประเมินก่อนว่าคำถามชัดเจนดีนะ เราปรับปรุงอีกนิดหน่อยนี่คือ concept ของการตอบที่ดีเลย คือเริ่มต้นจากการบอกก่อนว่าคุณทำโอเคแล้วนะ แต่ว่ายังมีเรื่องที่จะต้องปรับปรุงอีกนิดหน่อยนะเลือกตรงไหนอะตรงความตรงและคลุมเครือมากขึ้นปรับปรุงให้ชัดเจนนะเพื่อจะให้ลดความเช่นอธิบายใช้เพิ่มต้นมาของผมกาแฟคืออะไรเลย แต่เขาใช้คำว่าอธิบายว่านะอันนี้ขึ้นมาเพิ่มเติมขึ้นมา แล้วก็ส่วนต่อท้ายนะเห็นไหมมันจะมีเพิ่มข้างหน้ากับข้างหลังมาให้ ข้างหลังหรือส่วนขยายเนี่ยเขาบอกให้ช่วยเล่าให้เข้าใจง่ายสำหรับคนทั่วไป อันเนี้ยแกก็จะบอกว่าละคุณผมน่าจะเพิ่มสองส่วนนี้ ตรงกลางโอเคละนะฮะเราก็ฝึกอันนี้คือสิ่งที่คุณสามารถใช้ AI ในการฝึกในโหมดใหม่นะครับ มีเกือบทุกที่ทุกเจ้านะถ้าที่ผมลองGPT มีแล้วนี่ครับที่ลองใช้ Gemini ก็มีแล้ว แต่ว่าก็อาจจะมีบุคลิกไม่เหมือนกัน อันนี้ผมเอาตัวอย่างของ GPT มาให้ลองว่า วันนี้เราหาความรู้และฝึกตัวเองได้ด้วย AI ก็ได้ ไม่จำเป็นจะต้องไปเรียนรู้ที่ไหน ถ้าคุณใช้มันเป็นเนี่ยมันทำได้ทุกอย่างจริง ๆ นะ ทีนี้สิ่งที่แบบฝึกหัดต่อไป เขาบอกผมว่าเมื่อกี้ได้ข้อมูลผมบอกไปแล้ว เขาอยากให้ผมทำเป็นตาราง ก็ยังหัวข้อเดิม คือกาแฟคืออะไรใช้ทำอะไรมีประโยชน์อะไรเห็นไหมเขาตามทำ continuous ผมไม่ได้ออกจาก topic นี้เลยนะ เพียงแต่ว่าเอาล่ะ topic เดิมนี่แหละ ทีเนี้ย ขยายหรือว่าปรับ advance ขึ้นมาหน่อยก็คือทำเป็นรูปแบบตาราง ผมก็บอกว่าเอาล่ะสร้างตารางกาแฟคืออะไร ใช้ทำอะไรได้บ้างและมีประโยชน์อย่างไรแล้วกัน นี่คือ message ที่ผมเป็น message หลักของอันนี้ เพิ่มขยายมาคือ ในรูปแบบของตารางที่สามารถนำไปใช้กับชีตได้เลย อันนี้ นี่คือคำตอบ โอเค เหมือนเดิม ประเมิน สวยมากแหมชมก่อนเลย แล้วก็เริ่มด่าต่อ นี่คือการสื่อสารที่ชัดเจน แต่คุณบอกสิ่งที่คุณอยากรู้กาแฟคืออะไรทำอะไร อันนี้คือเก็บบทวิเคราะห์นะ รูปแบบที่คุณต้องการคือตารางไปใช้กับชีตได้เลย แต่เห็นไหม มันทำมันได้ดีกว่านี้ ถ้าคุณอยากให้ตารางระวางใน Google Sheet หรือ Excel คุณควรใช้รูปแบบ CSV นะ แยกเป็นรูปคอมมานะแล้วก็ตัวอย่างที่ดีกว่าขึ้นมาให้ ก็บอกว่าสร้างข้อมูลอธิบายปุ๊บแล้วเห็นไหม มี เครื่องหมายคำพูด ครอบ หัวข้อไว้ แยกออกมาให้เห็นเด่นชัด มีหลายหลายสีให้ด้วยอ่ะ แล้วก็ส่วนขยายข้างหลังว่าให้อยู่ในรูปแบบตาราง CSV นะ ซึ่งนำไปใช้กับ Google Sheet ได้เลย หัวข้อคือหัวข้อและคำอธิบาย นี่คือคอลัมน์เนาะ ทีนี้ เขาก็บอกว่าเอาล่ะ เดี๋ยว ให้เขาเอาคำสั่งนี้นะคำสั่งที่เขาทำเนี่ย ให้ลองทำเป็นตัวอย่างมาให้ดูหน่อยไหม ผมก็บอกได้เลยนะครับ นี่แหละเขาก็ทำตัวอย่างมา นี่คือ CSV ตามคำสั่งที่เขาต้องการ จากตรงนี้เนี่ยผมอยากให้เห็นว่าวันนี้เนี่ย AI สามารถจะทำให้เป็น learning หรือการทำ การฝึกอบรมแบบส่วนตัวได้ เพราะว่าบางคนเนี่ยความพื้นฐานเราไม่เท่ากัน เวลาเราไปทำ classroom เนี่ยบางทีเราอาจจะ สอน หัวข้อความรู้ น้อยไป บางทีคลาสเนี่ยมันหลายคนเนาะความรู้ในระดับของคลาสเนี่ยก็ไม่เท่ากัน เพราะฉะนั้นผู้สอนก็อาจจะสอนง่ายเกินไปบ้าง สอนยากเกินไปบ้างไม่ตรง แต่ในเนี้ยนี่คือการเรียนรู้และเราสามารถเรียนอยู่ที่ไหนก็ได้ นั่งคุยกับเขาเรื่องอะไรก็ได้ วันนี้คุณอยากรู้เรื่องนี้เรื่องนั้นนะครับ อยากมีความรู้เรื่องอะไรก็ อย่างผมอยากรู้เรื่องกาแฟ ผมก็สามารถคุยแล้วก็ จบแค่ไหนแค่นั้นพรุ่งนี้มาเรียนต่อได้ นี่คือสิ่งที่เป็นการใช้ AI สำหรับการ หาติวเตอร์ส่วนตัว วันนี้คงฝากไว้แค่นี้ เดี๋ยว trick ดีๆ มีอะไรจะเอามาเล่าให้ฟังอีก ขอบคุณครับ